สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
目前啊，已经有超过80% 的牧民带领下
ผู้เลี้ยงสัตว์นำสัตว์กว่า 146,000 ตัวไปยังทุ่งหญ้าฤดูร้อนในอาลูเคอเออร์จิ้งจีเขตปกครองตนเองมองโกเลียในทางตอนเหนือของจีน
那通过这状态的持续那事实这两天呢也已经到达了。那我现在所在的位置呢，就是另一方面呢，目前是这个冬季的
มีเส้นทางให้เลือก 3 เส้นทาง คือทางตะวันออกเส้นทางตรงกลางและตะวันตก
同时呢，也对夏季的牲畜运维有着极其关键的保障牧民
ระหว่างทางมีสถานีบริการ
舒适的环境。
3 แห่ง ให้บริการอาหารและน้ำดื่มแก่ผู้เลี้ยงสัตว์
那我现在所在设施还有电报着非常短暂的休整。
และมีทีมแพทย์ฉุกเฉินที่พร้อมดูแลทั้งคนและสัตว์
志愿者们呢，也在为我们的牧民朋友们引导，
ทางการมองโกเลียในมีข้อกำหนดให้แกะ
也是非常贴心的。
1 ตัวกินหญ้าได้ไม่เกิน
那我现在这个位置啊，再往前走一点呢，就到了包河四海海乌拉
2.25 ไร่ และวัว 1 ตัวกินหญ้าได้ไม่เกิน
到下一
11.25 ไร่ เพื่อรักษาสมดุลธรรมชาติ
地中的享有极其丰富的生态
ฝูงสัตว์ที่ย้ายถิ่นต้องเดินทางผ่านเขตอนุรักษ์ธรรมชาติซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์หลายชนิด
在牧民们迁徙过程中呢，不允许在过夜的。
ทางการจึงมีข้อกำหนดห้ามคนเลี้ยงสัตว์นำสัตว์พักค้างคืนในเขตอนุรักษ์
为了防止在保护上的一些政策。
ผู้เลี้ยงสัตว์คนหนึ่งเลือกเส้นทางตะวันตกสำหรับการอพยพฝูงสัตว์ โดยต้องเดินทางกว่า 40 กิโลเมตรจากใต้ขึ้นเหนือ เขาพาฝูงสัตว์มาถึงจุดตรวจเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ และได้รับการตรวจสอบอย่างถูกต้องว่าขนาดของฝูงสัตว์เป็นไปตามมาตรฐาน เขาบอกว่าข้อกำหนดนี้มีเพื่อควบคุมจำนวนสัตว์ที่อพยพ ซึ่งต้องไม่รบกวนระบบนิเวศ จนถึงขณะนี้มีผู้เลี้ยงสัตว์เกินกว่าครึ่งที่ลำเลียงสัตว์มาถึงทุ่งหญ้าฤดูร้อนแล้ว
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ